สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม The Dark Pluk นะครับ คลิปนี้เราจะมาจัด สิบ อันดับหนังที่เศร้าและหดหู่ที่สุด จนจิตตกไปหลายวันนะครับผม โดยการจัดอันดับก็จะเป็นการจัดอันดับแบบตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผม และแน่นอนนะครับผมการจัดอันดับแบบนี้ก็จะมีการสปอยเนื้อหาสำคัญทุกเรื่องด้วยนะครับผม ถ้าใครที่อยากหลีกเลี่ยงแล้วก็อยากแบบสัมผัสความเศร้าและหดหู่ด้วยตัวเองเนี่ย ผมจะทิ้งเอ่อลิสต์รายชื่อของหนังไว้นะครับใต้คลิปนี้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากฟังก็ลองไปฟังกันได้นะครับผม อันดับที่สิบ OldBoy หรือชื่อไทยเคลียร์บัญชีแค้นจิตโหด เอ่อ OldBoy เนี่ยจะเป็นภาพยนตร์เกาหลีแนว neo-noir แอคชั่นนะครับ ออกฉายในปี สองพันสาม กำกับโดยปาร์คซันวอกนะครับ โดยเรื่องย่อก็คือพระเอกของเราเนี่ยถูกใครที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ จับตัวไปขังไว้ที่ห้องห้องหนึ่งนะครับ นานถึง สิบห้า ปี พอถูกปล่อยตัวออกมาเนี่ยพระเอกนะครับก็แค้นนะครับ แล้วก็ตามสืบว่าใครเนี่ยมาจับตัวอ้วไปอ่ะ แล้วก็ในระหว่างที่สืบสวนนะครับ พระเอกนะฮะก็ได้เจอกับนางเอกคนหนึ่ง โดยเธอก็ดันมีส่วนกับเรื่องของพระเอกด้วยนะครับ และทำให้ทั้งคู่เนี่ยพยายามสืบหาความจริงให้ได้นะครับว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะครับ โดยหนังเรื่องนี้ก็จะมีบรรยากาศแบบนีโอนัวนะครับ หรือเป็นออกแนวแบบสืบสวนหน่อยๆ แล้วก็แบบแนวแอคชั่นที่ดูดิบเถื่อนนะครับผม โดยเฉพาะฉากไอ้ที่ว่าพระเอกเนี่ยใช้ค้อนไล่ทุบพวกนักเลงนะครับผม ซึ่งไอ้ฉากเนี้ยเป็น long take ที่บอกเลยว่าโคตรยอดเยี่ยมที่สุดเรื่องหนึ่งนะครับผม ไอ้ไม่นับไอ้ฉาก long take ของพี่โหน่งด่าหม่ำนะฮะ
เอากูอีกแล้วนะมึงนะ
และก็มันจะมีฉากหนึ่งมั้งที่บอกเลยว่าคนดูเนี่ยช็อกนะครับ รวมถึงผมด้วยก็คือฉากหักมุมในตอนท้ายนะครับ อ่าสปอยตอนจบนะครับ เออในระหว่างที่พระเอกกับนางเอกน่ะสืบสวนอยู่ เออพระเอกอ่ะกับนางเอกก็ดันมีอะไรกันเนาะ อ่า จนมาถึงตอนสุดท้ายเนี่ย พระเอกเนี่ยก็ได้รู้ว่าตัวร้ายหน้าหล่อคนเนี้ย เป็นคนจับพระเอกไปขัง และตัวร้ายเนี่ยก็ยังเฉลยว่าไอ้คนที่พระเอกอ่ะเคยมีอะไรกับนางเอกคนเนี้ย แท้จริงแล้วนางคือลูกของพระเอกนะครับผม อ้าวเจียเงื้อไปกู ทำให้พระเอกและคนดูเนี่ยก็ถึงกับร้อง what the fuck กันเลยทีเดียวนะครับผม ผมดูแล้วแบบยังอึ้งอ่ะ อันดับที่เก้า Eternal Sunshine of the Spotless Mind หรือชื่อไทยลบเธอให้ไม่ลืม เออ Eternal Sunshine เนี่ยขอเรียกสั้นๆนะ เป็นภาพยนตร์แนวไซไฟโรแมนติกดราม่านะครับ ออกฉายในปี สองพันสี่ กำกับโดยมิเชล กอนดรีนะครับ โดยเรื่องย่อจะเกี่ยวกับพระเอกนะครับ ที่รับบทโดยพี่จิมแคร์รีเนี่ย ก็ได้รู้ความจริงว่าไอ้แฟนของเขาเนี่ยไปพบกับหมอความจำคนหนึ่งนะครับ เพื่อขอลบความทรงจำที่มีเกี่ยวกับพระเอกจนหมดสิ้นนะครับ นั่นทำให้พระเอกเนี่ยตัดสินใจลบความทรงจำเกี่ยวกับแฟนเก่าตัวเองเช่นกันนะครับ ไอ้ถ้าว่าระหว่างการลบความจำเนี่ยพระเอกเอ่อกลับเปลี่ยนใจนะครับ ต้องการที่จะยกเลิกภารกิจเนี้ยเพราะเขาไม่อยากลืมเกี่ยวกับแฟนเก่าจริงๆนะครับผมเอ่อโดยเรื่องนี้ก็จะสะท้อนเกี่ยวกับคู่ชีวิตคู่หนึ่งนะครับที่เลิกรากันไปนะครับ แต่ทำยังไงเนี่ยก็ลืมแฟนเก่าไม่ได้ ก็เลยต้องใช้วิธีในการลบความทรงจำเกี่ยวกับแฟนเก่าจนหมดนะครับ อ่าถ้าในโลกนี้มีเครื่องลบความทรงจำเกี่ยวกับแฟนเก่าเนี่ยถ้าเป็นผมอ่ะผมคงทำไปแล้วนะครับผมแต่ด้วยความที่พระเอกเนี่ยอย่างน้อยอ่ะก็อยากเอ่อมีความทรงจำเกี่ยวกับแฟนเก่าเนาะว่าครั้งหนึ่งอ่ะเราเคยรักกันครั้งหนึ่งก็เคยอยู่ด้วยกันเนาะมันทำให้พระเอกเนี่ยตัดสินใจได้ดีที่สุดอ่ะดีกว่าผมอีกมั้ง และอย่างน้อยอ่ะหนังก็ยังได้จบแบบสวยงามนะครับถึงแม้ว่าทั้งเรื่องน่ะมันจะออกมาแบบแนวเศร้าหดหู่ก็ตามนะครับผม อันดับที่แปด Life is Beautiful หรือชื่อไทย ยิ้มไว้โลกนี้ไม่มีสิ้นหวัง เอ่อ Life is Beautiful เนี่ยจะเป็นภาพยนตร์สัญชาติอิตาลีนะครับออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กำกับโดยโรเบโต เบนิญีโดยเขาเนี่ยก็ได้รับบทเป็นกุยโดนะครับชาวอิตาลีเชื้อสายยิวนะครับผู้มีความฝันว่าอยากจะเปิดร้านหนังสือเป็นของตัวเอง โดยเขานะก็ได้เจอกับนางเอกคนนึงนะครับแล้วก็ตกหลุมรักกันนะครับจนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันและมีลูกด้วยกันชื่อโจชัวนะครับเออแต่เวลาผ่านไปนะครับโดยเรื่องนี้มันจะอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับโดยช่วงนั้นเนี่ยกองทัพนาซีก็ได้เข้ามายึดพื้นที่นะครับผมที่ที่กุยโดอยู่เนี่ยและเขาเนี่ยก็ถูกจับไปนะครับพร้อมกับลูกชายของเขา โดยโทษฐานเนี่ยเนื่องจากทั้งคู่เป็นชาวยิวข้อหาแค่เป็นคนชาวยิวแม่งก็ผิดด้วยป่ะโคตรแบบเหยียดเชื้อชาติจริงๆนะฮะโดยระหว่างที่ถูกกักตัวนะครับผมกุยโดเนี่ยก็พยายามเสแสร้งรอยยิ้มแล้วก็พยายามแบบให้ความหวังกับลูกชายนะครับว่าถึงแม้ว่าโลกที่อยู่มันโหดร้ายแค่ไหนอะอย่างน้อยน่ะพวกเขาก็ยังสร้างความสุขเล็กๆด้วยตัวเองได้นะครับผมโดยเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบ comedy ในคราบโลกอันโหดร้ายนะครับที่ผมดูแล้วมันก็แบบ รู้สึกหดหู่ไม่น้อยนะครับ เอาจริงนะช่วงต้นเรื่องถึงกลางเรื่องอ่ะมันจะออกแนวแบบหนังรักโรแมนติกเนาะแต่ช่วงกลางเรื่องกับท้ายเรื่องอ่ะมันจะออกแนวแบบเอ่อ black comedy อ่ะผสมกับออกแนวแบบหดหู่อ่ะและยิ่งตอนสุดท้ายอ่ะที่กุยโดกำลังจะถูกฆ่านะครับผมโดยในซีนนั้นอ่ะเขาก็พยายามแบบแสดงรอยยิ้มให้ลูกเห็นว่าถึงแม้ว่าโลกที่เราอยู่จะโหดร้ายแค่ไหนอ่ะ ยังไงมันก็จะมีรอยยิ้มของความหวังนั้นเสมอนะครับผมนะดูฉากนี้ก็มันรู้สึกแบบเศร้าจริงนะ อันดับที่ เจ็ด Bridge of Terabithia หรือชื่อไทยสะพานมหัศจรรย์นะครับ เออเรื่องนี้จะเป็นหนังแนวแฟนตาซีใสๆสำหรับเด็กนะครับ ที่เนื้อเรื่องนี้ไม่ค่อยใสเท่าไหร่เลย เออเรื่องนี้ออกฉายในปี สองพันเจ็ด นะครับ กำกับโดยเกเบอร์ซูโป โดยเรื่องนี้จะเกี่ยวกับเจส เด็กหนุ่มที่ถูกบูลลี่ที่โรงเรียนประจำนะครับ โดยเขาเนี่ยได้อาศัยกับครอบครัวนะครับผมซึ่งพ่อของเขาเนี่ยเคยเป็นทีพันมาก่อนเอ้ยไม่ใช่แล้วอ่ะกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ โดยเจสเนี่ยก็ได้เจอกับเลสลี่นะครับ เด็กสาวที่ย้ายมาเป็นเด็กใหม่ที่โรงเรียนนี้นะครับ โดยทั้งคู่เนี่ยต่างก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่นะครับ จนเมื่อทั้งคู่ได้พบกันอ่ะ ทั้งคู่ก็พยายามแบบเจอดินแดนในเทพนิยายที่ชื่อว่าทิราทิเปียนะครับผม ทำให้มิตรภาพระหว่างทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนเริ่มเปลี่ยนเป็นความรักกันนะครับ โดยที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยคือมันไม่เห็นมันดูหดหู่เลยวะ เนี่ยคือเรากำลังจะเล่า เพราะว่าในช่วงท้ายของเรื่องเนี่ย หลังจากที่เจสและเลสลี่เนี่ยกำลังแยกย้ายกลับบ้านในซีนนั้นน่ะ โดยทั้งคู่ต่างไม่รู้ว่านั่นน่ะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันนะครับ และพอ สองสาม วันต่อมาเนี่ยเจสก็เพิ่งได้รู้ว่าเลสลี่เพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเขาน่ะ ได้เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุนะครับทำให้เจสรวมถึงคนดูอย่างผมเนี่ยก็ช็อกมากอะแล้วก็แบบอึ้งมากว่าแบบเฮ้ยดิสนีย์มันกล้าเล่นแบบนี้เลยเหรอวะ และซีนเนี้ยก็ได้บอกอะไรหลายอย่างเลยนะครับว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่เราเพ้อฝันเกี่ยวกับจินตนาการอ่ะ มักจะถูกตื่นด้วยความจริงอันโหดร้ายเสมอนะครับผม อันดับที่หก Pan's Labyrinth อัศจรรย์แดนฝัน มหัศจรรย์เขาวงกต อ่าเรื่องนี้ก็ตามมาติดๆนะครับสำหรับหนังแนวแฟนตาซีใสๆสำหรับเด็กที่มีเนื้อหาที่ไม่ค่อยใสเลยนะครับผม โดยเรื่องนี้เนี่ยก็ออกฉายในปี สองพันหก นะครับ กำกับโดยกิเยโม เดลโตโร โดยเรื่องนี้นะครับจะเกี่ยวกับเด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าโซฟี เธออาศัยอยู่กับแม่ที่ท้องแก่ใกล้คลอดนะครับ กับพ่อเลี้ยงนะครับที่เป็นนายพลจอมเผด็จการ อยู่มาวันหนึ่งนะครับ เธอได้เจอกับเขาวงกตและก็ได้พบกับปีศาจนะครับผู้เฝ้าเขาวงกตนั้นน่ะจะมีชื่อว่าฟอน โดยฟอนน่ะจะบอกกับเธอว่าชาติที่แล้วเนี่ยเธอคือเจ้าหญิงในดินแดนของเทพนิยายนะครับทำให้โอฟิเลียนะครับต้องทำภารกิจตามที่ฟอนสั่ง เธอจึงจะสามารถกลับมาเป็นเจ้าหญิงในดินแดนนิยายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเรื่องนี้จะคล้ายๆกับเรื่อง Bridge of Terabithia ตรงที่ว่าไอตัวละครที่เป็นเด็กแบบเนี้ยจะอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่โหดร้าย พวกเขาจึงต้องจินตนาการเกี่ยวกับเทพนิยายขึ้นมา เพื่อหลีกหนีโลกแบบนั้น แต่มันต่างกันตรงที่ว่าเรื่องนั้นอ่ะจะนำเสนอแบบโลกอันสดใส แต่กับเรื่องนี้จะนำเสนอมาแนวแบบ dark fantasy นะครับตามสไตล์ของกิเยโมเดลโตโรเลยนะครับ และทั้งเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้บอกตรงๆว่าไอ้นางเอกในเรื่องเนี่ยนางได้เห็นโลกเทพนิยายจริงๆ หรืออาจจะจินตนาการและเพ้อฝันเกี่ยวกับเทพนิยายท่ามกลางโลกอันโหดร้ายก็เป็นได้ และตอนจบที่มันแบบหดหู่จริงๆ อันนี้ขอ spoil นะ ก็คือเธอเนี่ยถูกพ่อเลี้ยงของเธอยิงขณะที่เธอกำลังปกป้องน้องของตัวเองที่เพิ่งเกิด และก่อนที่เธอจะตาย เธอได้กลับไปเป็นเจ้าหญิงได้สำเร็จนะครับ ไอตอนที่เป็นเจ้าหญิงก่อนตายเนี่ยไม่รู้ว่าเธอเพ้อฝันไหม หรือเธอได้ข้ามไปยังมิติของเขาวงกตนั้นและกลายเป็นเจ้าหญิงจริงๆ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนจะตีความนะครับ อันดับที่ ห้า The Mist มฤตยูหมอกกินมนุษย์ เป็นภาพยนตร์แนวสัตว์ประหลาดเอาตัวรอดออกฉายในปี สองพันเจ็ด กำกับและเขียนบทโดยแฟรงค์ ดาราบอน โดยเรื่องนี้ดัดแปลงจากนิยายชื่อเดียวกันของสตีเฟนคิง โดยเรื่องย่อคือในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับดันมีอสูรกายที่มากับหมอกกำลังบุกอาละวาดทำให้ผู้คนนะครับรวมถึงครอบครัวของตัวเอกน่ะก็ต้องเอาตัวรอดกันที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง และในระหว่างที่กำลังเอาตัวรอดนะครับผมไอ้หนังเรื่องนี้ก็ได้สะท้อนถึงสันดานของมนุษย์ว่าพวกเขาน่ะไม่ได้มีจิตใจดีไปซะหมด แต่บางคนกลับเห็นแก่ตัวเพื่อที่จะเอาตัวรอดคนเดียวนะครับ โดยทั้งเรื่องเนี่ยเออที่ผมพูดมาน่ะอาจจะดูไม่หดหู่อะไรมากนะครับ ก็อาจจะเป็นแค่แบบหนังแนวสัตว์ประหลาดเอาตัวรอดพื้นๆธรรมดาธรรมดาใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าใครเคยดูถึงตอนจบของเรื่องนี้ ทุกคนต่างลงเป็นเสียงเดียวกันว่า มันจะเป็นตอนจบที่โคตรอภิมหาหดหู่ที่สุด ถ้าเป็นฉบับนิยายเนี่ยคือครอบครัวของพระเอกเนี่ยก็สามารถหนีออกจากซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมและขับรถออกไปและส่วนเนี้ยมันก็จะตัดจบไปเลย เพื่อให้คนอ่านน่ะได้คิดเอาเองว่าพระเอกเนี่ยจะได้เผชิญอะไรต่อใช่ไหมแต่ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์นะครับ แม่งดัดแปลงนะครับ แล้วก็เพิ่มส่วนของตอนจบที่แบบเรียกได้ว่าแทบอยากจะเขวี้ยงไอทีวีทิ้งเลยนะฮะ <laughs> โดยพระเอกเนี่ยที่ขับอยู่เขาคิดว่าทั้งครอบครัวคงไม่รอดแน่ๆ เพื่อเป็นการตายแบบมีเกียรตินะครับผม พระเอกทำยังไงรู้ไหม เขาจึงเอาปืนนะครับ ยิงครอบครัวตัวเองฆ่าครอบครัวตัวเองทิ้งทั้งหมดนะครับผม แต่พอกำลังจะยิงตัวเองนะครับ กระสุนแม่งเสือกหมดซะก่อนนะครับผม ทำให้พี่แกแบบโอ้โหรู้สึกสิ้นหวังมาก เขาจึงออกจากรถนะครับ เพื่อรอให้อสูรกายมาแดกตัวเองนะครับ แต่สักพักที่ไหนได้ คือพวกทหารแม่งมาช่วยไว้ได้ทันนะครับ ผมทำให้พระเอกอะแม่งรอด
What? What the
คือกูด่าพระเอกอะเว้ยว่าแบบมึงทำอย่างนี้ทำไมอะมึงทำแบบนี้ทำไม แล้วกูเนี่ยด่าคนเขียนบทด้วยอย่างพี่แฟรงค์ดาราบอลน่ะว่าทำไมมึงต้องแบบคิดบทตอนจบแบบนี้ด้วยวะ เออ เชี่ยแม่งโคตรน่าหดหู่จริงๆอ่ะ อันดับที่สี่ The Boy in the Striped Pajamas หรือเด็กชายในชุดนอนลายทาง เออ เป็นภาพยนตร์แนวดราม่า โดยมีฉากหลังในยุคนาซีช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ออกฉายในปี สองพันแปด กำกับโดย มาร์ค เฮอร์แมน โดยเรื่องนี้จะเกี่ยวกับเด็กชายที่ชื่อโบโน่นะครับ ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่ โดยพ่อเป็นนายทหารนาซีที่โหดร้ายนะครับ ซึ่งทั้งครอบครัวนะครับได้ย้ายมาอยู่ใกล้กับค่ายกักกันเอาชวิทซ์นะครับผม โดยบรูโน่นะครับไม่รู้เลยว่าค่ายนั้นนะครับเป็นค่ายที่เอาไว้กักกันชาวยิวนะครับ แต่บรูโน่อะครับที่อยากรู้อยากเห็นนะครับ จึงแอบเดินไปที่ค่ายนะครับ และได้เจอกับเด็กชาวยิวคนหนึ่งนะครับ ที่ใส่ชุดลายทาง เออซึ่งทั้งสองน่ะได้เจอกันนะครับทำให้เกิดมิตรภาพในเวลาต่อมา ถ้าใครนะครับได้ตามประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวนะครับ ในเรื่องก็มีให้เห็นนะครับผม และทำออกมาได้เศร้าด้วยนะครับผม เพราะอะไร เพราะตอนท้ายบรูโน่กับเพื่อนชาวยิวของเขาน่ะดันไปอยู่ในค่ายกักกันนะครับ และพวกเขาน่ะก็ถูกทหารนาซีรมควันพร้อมกับชาวยิวที่อยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะครับทำให้บรูโน่และเพื่อนของเขาอะครับ ก็ตายหมดเลยนะฮะ นั่นแหละครับผมดูแล้วมันก็แบบเออรู้สึกดาวไปหลายวันอยู่นะฮะ มันทำไมมันถึงโหดร้ายแบบนี้จังวะ มันก็แบบดูแล้วมัน มันไม่ไหวจริงๆอะ อันดับที่สาม The Passion of the Christ เออเป็นภาพยนตร์แนวศาสนาคริสต์นะครับผม เกี่ยวกับชีวประวัติของพระเยซู ออกฉายในปี สองพันสี่ กำกับโดยเมลกิฟสัน โดยในเรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวประวัติสุดท้ายของพระเยซูนะครับ ตั้งแต่ถูกยูดาสทรยศ การถูกจับไปทรมาน ไปจนถึงการถูกตรึงกางเขน และการฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่นะครับ เออ โดยเรื่องนี้บอกเลยว่ามันไม่แนะนำนะครับสำหรับเด็กและผู้ที่ไม่ชอบความรุนแรง หรืออะไรที่เกี่ยวกับเลือดน่ะ ถ้าใครกลัวเลือดก็ไม่แนะนำให้ดูเรื่องนี้เลย เนื่องจากเรื่องนี้จะมีฉากการถูกทรมานของพระเยซูได้ทำเอาแบบผมดูแล้วมันไม่ไหวอะดูไม่ได้จริงๆอะ <laughs> มันจะสมจริงเกินไปแล้วอะและไหนจะโดนเฆี่ยนตีให้เห็นจัดๆนี่คือแบบโอ้ดูแล้วมันน่าสงสารมากเลยอะสงสารพระเยซูมากอะและฉากที่ถูกตรึงกางเขนเนี่ยก็คือทำให้เห็นจ่าๆแบบไม่เซ็นเซอร์เลยนะ แบบนั้นมันดูน่ากลัวก็แบบน่าหดหู่น่าสงสารอะ และบอกเลยว่าเรื่องนี้คือดูไม่จบจริงๆนะ เพราะว่ามันทนดูไม่ได้อะเออ แต่สุดท้ายอะผมก็พยายามแบบฝืนดูจนจบอะเนาะ แต่ก็แบบจะมีบางซีนที่แบบผมแบบต้องกอไปอะเออ เพราะว่าเนื้อเรื่องอะมันแค่แบบไม่ค่อยมีอะไรมากอะแต่แบบโอ้โหมันไม่ไหวจริงๆอะ คือ ถ้าใครแบบไม่ชอบความรุนแรงน่ะก็หลีกเลี่ยงเรื่องนี้ได้เลยนะฮะ อันดับที่สอง Grave of the Fireflies หรือสุสานหิ่งห้อยนะครับ เออเป็นภาพยนตร์อนิเมะญี่ปุ่นแนวดราม่าออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด กำกับโดยอิซาโอะ ทาคาฮาดะ โดยเรื่องนี้นะครับจะเล่าในช่วงญี่ปุ่นยุคสงครามโลกครั้งที่สอง โดยจะมีสองพี่น้องนะครับที่สูญเสียบ้านและครอบครัว เนื่องจากผลกระทบของสงครามทำให้ทั้งสองต้องดิ้นรนเอาตัวรอดกันตามลำพัง โดยที่ทั้งคู่เนี่ยแทบจะไม่มีกิน ต้องไปขอตามชาวบ้านต่างๆนะครับผม จนกระทั่งน้องสาวของเขาเนี่ยก็ได้ป่วยเป็นโรคขาดสารอาหาร และสุดท้ายก็เสียชีวิตลงนะครับ และในเวลาต่อมาพี่ชายก็เสียชีวิตตามไปอีกคนนะครับผม ซึ่งก็อย่างที่ผมเล่าไปอ่ะโคตรหดหู่มาก ก็คือถ้าใครแบบจิตอ่อนนะก็ไม่แนะนำให้ดูนะครับผม โดยปกติเนี่ยอนิเมะหรือการ์ตูนเนี่ยมักจะสร้างเนื้อเรื่องแบบเบาสมอง ดูสนุกสนาน เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้ดูแบบดูสนุก แต่จะมีบางเรื่องนะครับที่สร้างไว้เพื่อสะท้อนสังคมอันโหดร้าย ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับผม และก็ได้ทำออกมาได้หดหู่ที่สุดด้วย เพราะว่ามันจะเป็นอนิเมะญี่ปุ่นที่สะท้อนเรื่องราวของเด็กทั้งสอง ท่ามกลางสงครามและการสูญเสีย และถึงแม้ทั้งสองอ่ะใกล้จะตายจากผลกระทบแบบนี้ อย่างน้อยพวกเขาก็ยังสร้างความสุขและสร้างความหวังแบบริบหรี่เหมือนกับหิ่งห้อยที่มีชีวิตไม่นาน แต่ตัวหิ่งห้อยเนี่ยก็เรืองแสงของมันตราบจนสิ้นชีวิตนะครับผม และอันดับหนึ่งนะครับผมก็คือ Requiem for a Dream บทสวดแด่วันที่ฝันสลาย เรื่องนี้นะครับผมยกให้เป็นที่หนึ่งเลยนะครับผมสำหรับหนังที่ดูแล้วหดหู่ที่สุด โดยเรื่องนี้จะออกแนวดราม่าเชิงจิตวิทยาออกฉายในปี สองพัน กำกับโดยดาเรน อารอนอฟสกี้ ผู้ที่ชอบทำหนังแนวประสาทแดกนะครับอย่าง Black Swan และ Mother นะครับ โดยเรื่องนี้จะเกี่ยวกับซาร่าหญิงม่ายวัยเกษียณ โดยแฮร์รี่เนี่ยเป็นคนที่ติดยาอย่างหนัก และแทบไม่เคยจะโผล่หัวกลับมาเยี่ยมเธอเลย จากความเหงานะครับผมซาร่าเนี่ยก็ได้นั่งบนโซฟาดูเกมโชว์รายการโปรด แล้วก็จินตนาการว่าจะได้มีโอกาสไปเฉิดฉายในเกมโชว์นี้สักครั้งในชีวิตนะครับ ส่วนไอ้บักแฮร์รี่เนี่ยก็ได้มีแฟนสาวที่ชื่อว่าแมเรียนนะครับ สวยมาก ซึ่งทั้งคู่เนี่ยรักกันมาก แต่ทว่าทั้งคู่เนี่ยกลับไม่มีเงินไปเสพยานะครับทำให้แมเรียนน่ะจำใจที่จะต้องขายตัวนะครับ เพื่อเอาเงินมาเล่นยา และก็เอามาให้แฮร์รี่แฟนหนุ่มของตัวเองด้วย ขนาดพล็อตเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อกี้แม่งโคตรหดหู่อ่ะ อ่ะ องค์ประกอบอื่นน่ะก็ยังหดหู่เหมือนกันนะครับผม โดยเฉพาะมุมกล้องน่ะและการแพนกล้องนะครับที่ทำได้ออกมาแบบน่าหงุดหงิดนะครับผม และการตัดต่อแบบเน้น object นะครับ และก็ตัดแบบสลับไปสลับมานะครับ รวมถึง sound ดนตรีประกอบนะครับผมที่บรรเลงออกมาได้แบบโคตรอึดอัด แล้วก็ชวนหดหู่ในช่วงสุดท้ายของหนังเรื่องนี้ด้วยทำให้เรื่องนี้ก็ได้สะท้อนสังคมนะครับ เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดได้ดีมาก แล้วก็ได้สะท้อนด้วยแบบหดหู่ที่สุดเท่าที่เคยดูมาเลยนะครับผม บางฉากจะมีฉากโป๊เปลือยเอากันแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมดอ่ะเนาะ แต่ถ้าตัดฉากส่วนนี้ออกไปอ่ะแล้วแค่ให้ดูแบบโทษของสารเสพติด หรือแค่เป็นกรณีศึกษาแบบเฉยๆเอออันนี้แบบพอได้เนาะ แต่ถ้าใครที่อยากแบบดูเพราะว่ามันหดหู่แค่ไหนก็ลองไปดูนะครับผม ลองของได้เลยบอกเลยว่าแม่งโคตรเศร้าอ่ะ ผมถึงให้เรื่องนี้เป็นที่หนึ่งสำหรับผมเลยเกี่ยวกับหนังที่หดหู่ที่สุดนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเอ่อสิบอันดับหนังที่ดูแล้วหดหู่ที่สุด จนต้องจิตตกไปหลายวันนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับใครบางคนนะครับผม เอ่อโดยเฉพาะคนที่อยากเสพงานที่เกี่ยวกับเอ่อแนวล้างผลาญแนวแบบบู๊แอคชั่นอย่างนั้นนะเนาะ แต่ถ้าใครอยากดูเพื่อที่จะศึกษาเกี่ยวกับการสะท้อนสังคมไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาโทษของยาเสพติด หรือสภาพแวดล้อมและการใช้ชีวิตแบบนั้นอ่ะ คนก็ควรดูเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าหนังเนี่ยไม่ได้แค่สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่หนังก็ได้สร้างเพื่อสอนชีวิตเกี่ยวกับตัวคุณด้วยนะครับผม อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเอ่อคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ และถ้ามีเรื่องไหนที่มันแบบหดหู่แต่ไม่ได้ติด list นี้ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็แนะนำให้กับผมได้ เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับผม อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ